สวัสดีครับ เพจภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ วันนี้ก็เรามารีวิวอีกหลังหนึ่งนะครับ เราติดตั้งอยู่ที่บ้าน โนนสะอาดนะครับ ตำบลกุดธาตุ อำเภอหนองนาคำจังหวัดขอนแก่นนะครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ ต่อเดิมจากเก้าคูณเก้านะครับ จะเป็นเก้าคูณสิบสอง หลังนี้ จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ลูกค้าออกแบบแล้วก็เราทำตามแบบลูกค้า เพื่อให้ ลูกค้าได้อยู่ อย่างมีความสุขนะครับ เพื่อให้ลูกค้าออกแบบเอง เราสร้างตามแบบบ้านหลังนี้ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ แต่ว่าเราก็รีวิวก่อนนะครับ ยังไม่ได้ทำสี แต่เราถ่ายให้ดูก่อน อ่ะเดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปชมก่อนนะครับ ก็จะเป็นบันได เมตรยี่สิบปิดทึบนะครับ บันไดเราก็ยังไม่ทำสีนะครับ เป็นบันไดเนี่ยส่วนมากก็จะเสร็จหลังเพื่อนนะครับ บันได เราต้องขึ้นรีวิว บนบ้านก่อน นะฮะเดินมาก็จะเป็นระเบียง ระเบียงปกติแล้วก็เก้าคูณเก้าธรรมดาก็จะเป็นระเบียงสองเมตร แล้วก็มีม้านั่งนะครับ ฝ้า เป็นไม้นะครับด้านนอก ฝ้าไม้ด้านนอก แล้วก็จะมีระเบียงอีกด้านนี้ เดี๋ยวเราดูข้างในก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินมาดูไฮไลท์ตรงระเบียงตรงนี้นะครับ ช่างกำลังเก็บสี เดี๋ยว เป็นประตูทางเข้าเป็นประตูบานเลื่อนนะครับ เป็นบานสไลด์ เข้ามาภายในนะครับ ภายในนี้จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับ ห้องโถงนี้ก็จะ กว้างนะครับ กว้าง หกเมตร ลึกเจ็ดเมตร เป็นห้องโถง โถงใหญ่เลย บุด้วยไม้ หน้าต่างบานยาว จะสวยงามนะครับ ลูกค้าเลือกที่จะเอาสองห้องนอนนะครับ เพราะว่าลูกค้าไม่ได้มีคนที่จะมาอยู่เยอะ แล้วก็เลือกที่จะเอาสองห้องนอน ทีนี้ก็ สามารถที่จะทำเป็น ห้องโถงได้กว้างนะครับ ห้องโถงนี้จะกว้าง ลองปิดไฟดูห้องโถงนะครับ ฝ้าด้านบนก็จะเป็นฝ้าไม้เป็นฝ้าไม้ประดู่หมดเลยนะครับ ห้องนอนก็จะอยู่สองห้องนอนนะครับ เดี๋ยวเราพาดูห้องนอนภายในห้องนอนก่อนนะครับ เนี่ยดูห้องแรก ห้องแรกขนาดสามเมตรคูณสามเมตรนะครับ ห้องไม่ใหญ่เพราะว่าจะเป็นห้องลูกสาว ฝ้าไฟทำให้เรียบร้อย พื้นเงาสวยแล้วนะครับ ห้องถัดมา จะเป็นห้องใหญ่นะครับ ห้องนี้พื้นเงาสวย ฝ้าไฟติดเรียบร้อยสวยงามหน้าต่างบานยาว จะดูสวยนะครับอยู่โปร่งดูโล่ง ดูทันสมัยนะครับ เนี่ยก็คือปกติเก้าคูณเก้าเราจะเป็นตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนจะเป็นห้องนอนตัว L สามห้องนอนหรือ จะเป็นสี่ห้องนอนแล้วแต่แต่ว่าลูกค้าตัดห้องไปเลย ตัดห้องไปแล้วก็เอาไม้ทำฝ้าด้านบนนะครับ และเพิ่มเติมก็คือเป็นบุไม้หมด บุไม้ทั้งหมดเลย ครับจะดูโล่งโล่งมากแล้วก็ กว้าง จะกว้างขึ้นนะครับ และตรง ด้านหลังก็จะต่อออกมาเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะครับก็จะ เราตีตะข่ายแล้วก็ เทพื้นปูนให้เรียบร้อยลูกค้ารอ ติดสุขภัณฑ์ กับติดกระเบื้องก็เป็นอันเสร็จนะครับ ระเบียงที่เดินออกมาครับระเบียงเรายังไม่ได้ทำสีนะครับ ภายใน คือภายในห้องโถงห้องนี้เราทำให้ใหญ่ นะครับเพื่อจะรับแขกได้ กว้างขวาง เป็นรูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งที่สวยนะครับ จากเก้าคูณเก้าเราธรรมดาเราก็จะมีห้องแต่ลูกค้าไม่เอาห้องก็จะเป็นสวยอีกไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมกว้างกว่าเดิม พื้นที่ใช้สอยเยอะกว่าเดิมนะครับ อ่าแล้วเราออกไปดูไฮไลท์ตรง ด้านข้างระเบียงอีกทีหนึ่ง ตัวนี้ก็จะเป็นมุงคุมบันไดนะครับมุงคุมบันไดเต็มเสาสี่ต้น เดินเป็นระเบียงออกมานะครับระเบียงนี้ก็จะกว้างสามเมตรนะครับยาว เก้าเมตรไปเลยนะครับ ยาวสุดไปเลย นะฮะ เป็นที่ที่ ลูกค้าสามารถที่จะเอาโต๊ะอาหาร หรือ มานั่งรีแลกซ์ได้นะครับ นั่งกินกาแฟหรือสังสรรค์ นะครับบ้านหลังนี้ที่สวย มีระเบียงด้านละด้าน ข้าง เพราะว่าลูกค้าจะดูวิวนะฮะเนี่ยคือวิวภูเขานะครับ วิวภูเขา เนี่ยเป็นภูเขา ด้านหลัง ด้านหลังของ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นวิวภูเขา ห้องน้ำที่ต่อออกมานะครับ ระเบียงชานก็ใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ แต่พื้นเรายังไม่ได้ลงสีพื้นรอบสุดท้ายนะครับ ก็จะไม่เงาเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเราลงสีไปแล้วก็จะสวยมาก ถือว่ากว้างนะครับ กว้างและใหญ่มาก บ้านหลังนี้ เก้า เมตรคูณสิบสอง เมตร กว้างและใหญ่ สมฐานะ ของคน เจ้าของบ้านที่ซื้อนะครับ ไม้ก็ของเราก็จะเป็นไม้ประดู่ ระเบียงด้านนอกก็จะเป็นฝ้าไม้ประดู่นะครับ อ่ะแล้ว เราพาเดินลงไปด้านล่างนะครับ บันไดก็จะเป็นบันไดเมตรยี่สิบปิดทึบ อ่ะนี่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเราก็ถ่ายให้ลูกค้าดู นะครับ ทุกหลังนะครับถ่ายให้ลูกค้าดูได้หมดนะครับ เพราะว่า คานรับน้ำหนักเราจะเป็นคานคู่นะครับ แล้วก็ตัวคาน นี่ก็จะตีถักตีถี่มากนะครับ ตีถี่ บ้านเราทุกหลังจะไม่มียวบยาบนะครับ เราถ่ายด้านล่างให้ดูได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นด้านบนด้านล่าง เราทำ มาตรฐาน มาตรฐานเดียวกันนะครับ สวยทุกที่ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ อันนี้คือระเบียงห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ ตรงนี้ระเบียงด้านข้างที่ต่อออกมา เพิ่มเติมนะครับ นี่นะฮะที่ต่อออกมาเพิ่มเติม สีเรายังไม่ทำก็ยังสวยเลยนะครับ เพจภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์นะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยู่ในเพจภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์แล้วก็ใน YouTube นะครับ เข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อยู่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษ เราจะสร้างสรรค์ผลงานให้ลูกค้า ได้อยู่บ้านอย่างมีความสุขนะครับ ถูกใจทุกที่ ที่สร้างให้นะครับ ให้ลูกค้าเนี่ยติชมมาได้เลยนะครับ เราทำงานหน้างาน นะครับทำหน้างานสามารถที่จะติชมหน้างานได้เลย อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ภูฟ้าบ้านไม้น็อคดาวน์ขอบพระคุณมากนะครับที่สำหรับ ผู้ที่ติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ